ดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปเก็บหอยเนาะตื่นแต่เช้าอ่าน้ำมันลงพี่น้องอยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะเดี๋ยวสิค่อยพ้อกันเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งอะพี่น้องก็รู้บ่อืม เดี๋ยวเราสิไปพ้อกันเดี๋ยวสิพาไปเก็บบักหอยนางรมน้ำมันลง พี่พี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเก้าอ่ามกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนาะ สนธยาอ่าอีสานอัน ดีเครักไทยไกลบ้านก็สิพา ไปเก็บหอยนางรมพี่น้องเจอกัน แวะแวะซื้อผลไม้ก่อนพี่น้องซื้อแนวกิน เรียกกำลังลงพี่น้องเบยเบยน้ำกำลังลงพี่น้องเอ้ยมาเด้อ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  มาเด้อมองหอยน้ำกำลังลงพี่น้องนั่งลงน้ำน้ำลง กำลังเริ่มลงอ่าประมาณเที่ยงนี่ก็ลงหลาย พุ่นซุ่มไปก่อนย่างไปก่อนล่ะอันนี้ข่อยกลับมาเอาสุดกับกระป๋อง เอ่อผู้ใดอยากกินตามมาเด้อเก็บบักหอยพี่น้องพุ่นเอานะน้ำลงแล้วพี่น้องพุ่นซุ่มไปเก็บก่อนพุ่น ย่างไปก่อนแล้วเพิ่นฟ้าว แค่นี้แหละแค่นี้แหละ พี่น้อง มองนี่ก็หอยแครงเด้อพี่น้องหอยแครงหลายหลายเด้อ ตรงนี้หอยแครงเห็นบ่นี่ หอยแครงหน่วยหน่อยนี่ นี่เดี๋ยวค่อยสิเก็บให้เบิ่ง หอยแครงหลายหลายเด้อนี่ตั้ง เห็นบ่นี่ เฮ้ย โอ้ย เนี่ยหอยแครง เนี่ย หอยแครงพี่น้องหอยแครง ตรงนี้เป็นแหล่งหอยแครงหอยแครงหอยนางรม ค่ะ ผู้ใดอยากกินหอยหยังก็หาเก็บเอา เนาะมันสิตมลงแล้ว ข่อยก็สิย่าง ไปนี่เห็นว่าหอยแครงเลยนี่ เห็นว่านี่ นี่หอยแครง เพิ่นกำลังสิมุดดินกัน ถ้าว่ามีขาดนี่เพิ่นผู้มันเพิ่นก็เอาขาดมาขาดเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ เออ ปลูกไป พี่น้องมีแต่หอยแครงเลยพี่น้องนี่หอยแครงบ่ได้ตัวดอก แม่แนวเดียวน้ำมันลงพี่น้องพุ่น น้ำลงบอกจังคักเลยหอดเที่ยงพุ่นพี่น้องผู้ใดอยากได้หอยแครงฝรั่งหอยค้างอ่ะพี่น้อง แม่นหมด แต่ข่อยสิไปเก็บหอยนางรมพูนพิกัด ไปพี่น้อง ฮะ เอาหน่วยใหญ่ปานใดนี่หน่วยงามๆนี่เห็นบ่ วิวหลักร้อยหลักล้านเลยนี่น้ำกำลังลงพี่น้องเอ้ยน้ำใสใสสะอาดสะอาดเด้อหมองนี่ ใสจูนปูนอยู่พุ่นน่ะ หอยนางรมเด้อพี่น้องพุ่นดำๆแม่นหมดพุ่น ดำปีๆ ข่อยเก็บหม่องน้ำใสๆให้มึงเนาะเพราะว่าข่อยมัก เก็บน้ำ หอยน้ำใสพี่น้องมันสะอาดเนาะ ข่อยก็สิล้างล้างสินะมันสิได้บ่บ่มีขี้ตุ่มเนี่ย ล้างล้างล้าง เฮ้ยบ่มีลมน้ำพี่น้องม่วนคักมื้อนี้ มาเด้อเก็บหอยนางรมตัวใหญ่ๆรุ่นนี้กำลังเสียบ อ่ะ ไปไปตัว เดี๋ยวจะไปเก็บตัว มา อันนี้ก็แม่นเด้นี่เห็นบ่เนี่ยว่าแม่นซากหินเด้ หอยนางรมพี่น้องเขาไป เอาตุเอาเอาตัวขวดเนาะให้มันหลายตัวเพิ่นหลายตัว เพิ่นมีหลายตัวเห็นไหมเนี่ยหนึ่งสองสามตัว ตัวเล็กแล้วก็ตัวกลางแล้วก็ตัวข้าง เดี๋ยวเราไปกระเทาะออกเอา เนาะ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง น้ำใสๆทะเลกว้างๆมาเด้อเก็บหอย เก็บหอยเก็บหอย พี่น้อง นี่แม่นหมดเด้อนี่กองกลุ่มๆอยู่นี่ เห็นบ่ หอยนางรมจ้าพี่น้องจ้า นี่เอาตัวซ้ำนี่แซ่บพี่น้องนี่แกะง่ายน้ำถ้าตัวงามๆจังซี่พี่น้องคะเนี่ย เพิ่นสิแกะง่ายเป็นตัวเดียวเนาะ แต่ว่า ถ้าเซียนตัวน้อยตัวใหญ่เพิ่นก็แกะได้หมดเนาะเฮาเก็บหม้องน้ำใสๆเบิ่งน้ำเพิ่นไหลพี่น้องเพิ่น น้ำเพิ่นไหลเพิ่นสะอาดแฮง เนี่ยหอยนางรมนะจ๊ะเนี่ย นี่ข่อยมักหอยน้อยหน่อยมันมันมันหอยเล็กน้อยมันแซ่บพี่น้อง เก็บหอยเล็กน้อยเก็บใส่คุเลย นี่ บรรยากาศ ของเสือให้เมืองพูนดำๆเนี่ยแม่นหมดเด้อพุ่นถ้าผู้ใดอยากได้หลายพุ่นไปเอาหม่องดำๆพุ่นกองจุ่มกุ่มเนี่ย แต่ข่อยมักเก็บหอยน้ำไหล นี่แม่นหมดเด้อดำๆนี่พี่น้องหอยหอยนางรมเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสนธยาสิเก็บให้เมืองเนาะ นี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยหอยน้อยงามๆเด้อพี่น้องเนี่ย ลูกลูกเท่าหน้าเลยพี่น้องจ๋าข่อยแดงหมดแล้วมันเย็น เนาะ หอยตัวนี้สะอาดน้ำไหลจ้วงจ้วงให้น้ำพี่น้องเป็นกองเป็นกองแม่นหมดพี่น้องเนี่ยแม่นหมดเด้อหนึ่งหอยนางรมเลยพี่น้อง เพี่ยสิเอาหลายปานใดเก็บใส่ถุงใส่ใส่ถุงพี่น้อง เฮ้ยพุ่นน่ะ มีแต่แนวเดียวน้ำใสๆ เนาะเลือกเอา พุ่นน่ะ กองจุ่มกลุ่มแม่นหมดเด้อพี่น้องเนี่ย ฮะ เก็บหอยน้ำกันจ้าพี่น้องจ้านั่นข้างหลังนี่ก็คือหอยนางรมทั้งนั้นเลยค่ะแผงหอยนางรมค่ะพี่น้องจ้า นางพญาหอยพี่น้องเอ้ยเอาไปบ่หมดดอกเพีย เอาไปซ้ำกินเนาะ ข่อยก็บ่เก็บหลายดอก เนี่ยมึงไม่แต่หน่วยใหญ่ๆผุนแม่นเมื่อแต่โคโลเคเลนะมันแม่นก้อนหินนะพี่น้อง หอยเด้อหอย หอยนางรมค่ะพี่น้องค่ะ โอ้น้ำทะเลลงหอดฟังพุ่น เพีย น้ำก็ใสใสมึงมองเก็บหอย ใสจริงปิ้งอยู่น้ำก็เลย ที่เก็บมาก็ประมาณไซส์นี้พี่น้องไซส์นี้จะอร่อยเนาะ เล็กกว่านี้ก็หวานเจี๊ยบ ได้ประมาณนี้เพราะว่าเรากินกินคนเดียวนะคะพี่น้องค่ะเราเลยไม่เอามาเยอะ ลำลีลำไรนะพี่น้องงัดเลย นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมอู้ยงามคักหอยคุณนะรุ่นนี้จะอร่อยเนาะ หอยรุ่นนี้จะอร่อย หอยมักหอยรุ่นน้อยๆจังสิพี่น้อง หอยให้เมืองต้องใส่ถุงมือกัน กันนี่ด้วยพี่น้องกันเนี่ยถุงมือตัวเนี้ย เวลาปอกหอยเนาะเราก็เฮากันล้างดีๆเนาะเฮาก็ล้างหอยดีๆ เพราะว่าเฮาสิกินแค่เปลือกแล้วก็ ซิวพี่น้องบ่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ยากเด้อซิวนี่ปอกหอยง่ายที่สุดยัดหม่องไปหม่องเป็นหูๆพี่น้องเห็นหูบ่บ่ เขาสิมีหูๆเฮางัดกดแน่นๆพี่น้องแป๊ก เอ้ย นี่เห็นบ่ แป๊ก นั่น หอยก็จะออกมาสวยงาม ท้องเรื่องแล้วก็ล้างออกสักหน่อยเนาะ เพราะว่าหม่องหัวเพิ่นสิมี ดินจักหน่อยแล้วก็ผู้ใดมักล้างโซดาก็ล้างโซดา เนี่ยหอยเขาจะออกมาอย่างสวยเลย ก็ต้องไป นี่ซิวนี่พี่น้องซิวแข็งๆนี่ บ่จงไปใส่มีดเด้อสิบาดมือใส่ซิว งัดหมองดากเขาแป๊บแป๊บเดียวค่ะเนี่ย ถึงเวลากิน ถึงเวลาเปิดพี่น้อง ถึงเวลาเปิดบักหอยนะคะ นี่ ถึงเวลาเปิดบักหอย ข่อยมักหน่วยน้อยๆข่อยบ่มักหน่วยใหญ่ดอกหน่วยใหญ่เต็มกะละมังอยู่พี่น้อง เอาละ สดๆ ถึงเวลาเปิดบักหอย เดี๋ยวสิเปิดให้มึง เบิ่งหันไทยถ้าเห็นตัวหัว ใส่น้ำพริกเผาก่อนนะคะพี่น้องค่ะ อืม เนี่ย เปิดเข้าไป อืม ต้นบอกพ่อด้วยพี่น้อง ขอกันกรุ๊บ ต้นพ่อหรือต้นกระเทียมยักษ์ เฮ็ดให้ไอ้ หอยหวาน อืมข่อยกระเซาะกระเซิงมากข่อยไปเก็บหอยข่อยอยากกิน ข่อยก็เลย อ่ะ กินมันเลยค่ะ หอยหน่อย หอยหน่อยกับหวานหวานเด้อ อันเปลือกน้อยๆก็เนื้อเต็มเด้อพี่น้อง อ่ะ ใส่บักกระเทียมเจียวหลายๆเนาะหอมเจียว อืม มาค่ะมากินน้ำกัน หวานฉ่ำเลย เก็บอยู่เกาะพี่น้องสะอาดก็อย่างนี้หมอกก่อยเก็บ เกาะรูโบประเทศเดนมาร์กพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่แล้วจะพาไปเก็บอีกอย่างอีก